หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งได้พูดคุยกับท่านผู้ฟังกันมาหลายตอนแล้วนะครับก็พูดถึงเรื่องของเอนไซม์นะครับซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสามารถที่จะดำรงอยู่ได้ด้วยอายุที่ยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับซึ่งเอนไซม์นั้นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้เซลล์ภายในร่างกายนั้นสามารถที่จะยังคงมีพลังงาน ซึ่งถ้าเอนไซม์ในร่างกายมีมากพอนะครับเอนไซม์สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิตเอนไซม์ในร่างกายถ้ามีมากพอคนเราอาจมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพราะว่าเอนไซม์มีความสำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงและถือได้ว่ามีความสำคัญยิ่งกว่าออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปในร่างกายเสียอีกการที่มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นเพราะเซลล์ในร่างกายประมาณหกสิบล้านล้านเซลล์ยังมีพลังงานและทำหน้าที่ของแต่ละเซลล์อยู่เหตุเพราะมีเอนไซม์อยู่ในเซลล์นั่นเองไมโทคอนเดรียคืออะไรไมโทคอนเดรียคือแหล่งสร้างพลังงานของเซลล์พบโดยคอลลิเกอร์หน้าที่ของไมโทคอนเดรีย หนึ่ง ทำหน้าที่เสมือนโรงงานแปรรูปอาหารหรือเรียกว่ากระบวนการเผาผลาญอาหารเพื่อให้ได้รหัสพันธุกรรมก็คือ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอและสร้างเซลล์ใหม่แทนเซลล์ที่ตายไป สอง เป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน เอ ที พี ทำให้คนเราสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ สร้างสารให้พลังงานสูงคือ เอ ที พี หรือที่เรียกว่าอะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟต คือโมเลกุลสารพลังงานสูงที่ให้พลังงานแก่ร่างกายเราโดยแยกเป็นสองส่วนคือ เยื่อหุ้มด้านนอกทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารประกอบฟอสโฟลิปิด เยื่อหุ้มด้านในมีเอนไซม์เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ เอ ที พี สาม เป็นแหล่งผลิตเอนไซม์นับพันๆชนิดเพื่อใช้ในกระบวนการเผาผลาญอาหารของเซลล์ทุกเซลล์ทั่วร่างกาย ภายในเมทริกซ์มีของเหลวที่ทำหน้าที่เป็นเอนไซม์ซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีต่างๆในวัฏจักรเครบ มี ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ เอนไซม์และไลโบโซมอยู่ภายในออร์แกเนลทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนขึ้นภายในออร์แกเนล สุขภาพคือปฏิกิริยาของเอนไซม์ เพราะโดยปกติแล้วเซลล์ในร่างกายเราสามารถแบ่งตัวได้ตามกำหนดของโปรแกรมนาฬิกาชีวิต และถ้าเอนไซม์ในร่างกายต่ำ โอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆจะเกิดได้ง่ายมากๆ เพราะเซลล์ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพเล่มหนึ่งเขียนไว้เกี่ยวกับ เอนไซม์ในอาหารว่า สุขภาพคือปฏิกิริยาเคมีของเอนไซม์ที่สมบูรณ์ การเข้าด้วยกันอย่างมีระบบ จึงทำให้ทุกเซลล์ของร่างกายดำเนินไปอย่างปกติสุข การมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา หากจะถามใครๆว่าอยากเจ็บไข้ได้ป่วย อยากเป็นโรคเรื้อรังหรือไม่ ก็จะได้คำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยาก แต่ทำไมทุกวันนี้จึงมีผู้ป่วยจนล้นโรงพยาบาล การที่จะมีสุขภาพที่ดีได้นั้นไม่ได้ทำแค่วันเดียวหรือเดือนเดียว แต่ต้องสะสมมาเป็นเวลานาน กล่าวคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องออกกำลังกาย ต้องไม่มีสภาวะเครียด ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และที่สำคัญในอาหารนั้นจะต้องมีเอนไซม์อยู่ด้วย นั่นคือต้องมีผักสดหรือผลไม้สด เพราะเอนไซม์จะอยู่ในผักสดหรือผลไม้สด หากนำไปผ่านกระบวนการปรุงด้วยความร้อน เอนไซม์จะไม่มีหลงเหลืออยู่ในอาหารที่เรารับประทานอยู่เลย หากร่างกายพร่องเอนไซม์ จะส่งผลให้เซลล์ในอวัยวะต่างๆ เกิดการสึกหรอ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเรื้อรัง หากเราไม่สามารถรับประทานอาหารที่มีเอนไซม์ได้ครบตามที่ร่างกายต้องการ เราจำเป็นที่จะต้องรับประทานเอนไซม์เสริม
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE CHANNEL หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ